เฮ้ย ฝากไปให้พี่ทุยดิดิ
ฮะจดหมายเหรอ
เออ
อ๋อพี่ทุย
เออ
เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูไปให้ลูกพี่กูเอง
เออ
เออเจอกัน
แค่นี้นะ
อ่ะ พี่ทุย พี่ทุย
เอาวะ
มีจดหมายมาพี่
มาถึงพี่เหรอ
อ้าว
ใครส่งมาวะ พี่อ่านกันนะเว้ย
เอ๊ะเอ๊ะ จดหมายอะไรอะพี่
จดหมายอะไร มึงเอามาทำไมเนี่ยเขาบอกว่า ให้กูเป็นกรรมการแล้วเป็นประธาน
เอ้า
โอ้มันซองผ้าป่ามึงก็ไปคืนเขา
เอ้าไม่รู้ไหมล่ะ
โอ้แล้วมึงก็เรียกชื่อกูใหม่ด้วยนะ
เอาไว้
กูไม่ได้ชื่อทุย
เอ้าชื่ออะไร
กูชื่อขากทุย
โอ้โห
โอ้โหมึงเอามาใหม่ซองผ้าป่า ไม่เอา